คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับ วันนี้ 29Shopping ของเราจัดโปรพิเศษเสื้อยืด Arrow Lite T-Shirt ครับ เสื้อแบรนด์ดังแต่ราคาเบาๆฮะพูดถึงเรื่องของยี่ห้อ Arrow Lite เนี่ยนะครับวางใจได้เลยครับ เนื้อผ้าตัดเย็บที่ดีนะฮะ เนื้อผ้าใส่สบายไม่อึดอัด และที่สำคัญเนี่ยนะครับนี่ฮะเขามีโลโก้ตรงนี้ดูเท่ๆกันไป ไม่ต้องมาคิดให้ปวดหัวครับว่าวันนี้จะใส่เสื้ออะไรดี หยิบเสื้อ Arrow Lite มาปั๊บใส่ได้กับกางเกงทุกตัวอย่างแน่นอนนะครับ จะใส่ไปเที่ยวไปทำงานอยู่บ้านออกนอกบ้าน ดูดีมีสไตล์ครับ วันนี้จัดเซ็ตใหญ่มาให้ 10 ตัวครับ คุณจะได้เสื้อยืดคอวี 5 ตัว และเสื้อยืดคอกลมอีก 5 ตัวครับ ได้สีตามนี้นะฮะ ใส่ได้ทุกตัวอย่างแน่นอนนะครับ และเรามีไซส์ให้คุณเลือกตั้งแต่ไซส์ M L แล้วก็ XL และ 10 ตัวนี้เราจัดพิเศษเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้น เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 139 บาทครับ ราคานี้ต้องโทรมาตอนนี้ด่วน รีบโทรมาด่วนตอนนี้เท่านั้นที่เบอร์ 02 100 7066 ด่วน